สวัสดีค่ะ พบกับ Nanny Vlogging กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นั้นก็มีภารกิจพิเศษอีกเช่นเคยนะคะ นั่นก็คือวันนี้นะคะ เราจะไปส่งรถยนต์คันหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ Toyota Yaris นะคะ เราจะไปส่งกันที่เซ็นทรัลพระรามสองค่ะ นี่เป็นคันที่อยู่ด้านหลังนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนะคะแนนก็จะเดินทางนะคะนำรถยนต์คันนี้ไปส่ง จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยเป็นวันที่ สามสิบ ธันวานะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยที่ศูนย์รถยนต์มือสองเก๋งพระรามเก้าของเราเนี่ยปิดทำการช่วงปีใหม่แล้ว ห้า วัน แต่เพื่อคุณลูกค้าที่รักนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปส่งให้ถึงมือท่านเลย ลูกค้าบอกว่าเลิกดีต้องเป็นวันนี้เท่านั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวแนนจัดให้ค่ะ และนี่ก็คือรถยนต์ที่เราจะนำไปส่งในวันนี้นะคะ นี่ Toyota Yaris นะคะ ปี สองพันสิบห้า สีขาวสวยงามค่ะ รถตอนนี้ก็พร้อมเดินทางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงเซ็นทรัลพระรามสองเรียบร้อยนะคะ นี่คือจุดหมายปลายทางที่เรานัดกับลูกค้าไว้ว่าจะมารับรถนะคะ Toyota Yaris คันนี้นะคะ เดี๋ยวรอเจอลูกค้ากันค่ะ
A few moments later.